อย่างที่อ้นแจ้งว่าทางโรงแรมตอนนี้เรามีแพ็กเกจโปรโมชั่น Birthday นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจัดหน้าตาเป็นยังไงเนาะเข้ามาดูด้านในกันครับ นี่เลยครับผมกับ Birthday Surprise ครับผมที่เรา set up ไว้ให้กับคุณลูกค้านะครับ หน้าตาเค้กเป็นแบบนี้ครับผม แล้วเราก็จะตกแต่งห้องนะครับผมให้เป็นสไตล์แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าน่ะสามารถ request ได้นะครับ ว่าต้องการเป็นโทนสีอะไรเป็นธีมอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้นะครับเดี๋ยวตามมาดูด้านในกันครับว่าเรามีอะไรอีกครับ Happy Birthday นะครับ ห้องพักห้องนี้จะเป็น room type Family นะครับ จะเป็น room type ที่มี 2 ห้องนอนแล้วก็มี living area นะครับ ด้านในตรงนี้นะครับจะเป็นห้องนอนเตียงเดี่ยวนะครับ เราก็จะตกแต่งให้แบบนี้เช่นเดียวกันครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวตามมาดูในห้องน้ำกันว่าเรามีอะไรนะครับ ด้านในห้องน้ำนะครับ จะมีชั้นห้อง shower room นะครับ แล้วก็มีอ่างน้ำอยู่ด้านนี้ครับผม นี่เลย สีสันสดใสนะครับ ประทับใจแน่นอนครับสำหรับแขกที่เข้าพักและจัดก็จะมีเตียงสองชั้นครับ แล้วก็จะมีตกแต่งไว้แบบนี้ครับผม เป็นไงบ้างครับกับการจัด Birthday Surprise ของทางโรงแรมนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อ Inbox มานะครับ หรือว่า Line Official ของโรงแรมได้เลยครับ